กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็อยู่กับรายการบอสซ่าทีวีก็อยู่กับ รายการน้องบอลนะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับไอ โปรโมท channel ใหม่ของผมนะครับ เป็นสองแนวนะ รอสักครู่หนึ่งนะ ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันกำลังโหลดอยู่นะใจเย็นๆ เครื่องผมมันโหลดช้าไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ จะมาโปรโมทแนวใหม่นะครับ เป็นแนวนี้นะครับ สามารถเข้าไปได้นะครับ แต่มันยังไม่มีวิดีโอคือ ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือแนวใหม่ผมว่ามันยังมันยัง มันยังไม่มีวิดีโออะไรลงไปเลยนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่า ให้ผมลงวิดีโอก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเข้า YouTube ไปบอกนะว่าผมได้ลงวิดีโอแล้วเข้าไปกด sub ผมได้เลยครับ แนวแรกก็คือเป็น Jungle Boss World P นะครับ ก็คือ จะพาทัวร์โลกนะครับ ส่วน My Boss at Home O P A ก็คือ ผมก็จะรีวิวเกมอยู่ อยู่ในบ้าน หรือว่าเล่นอะไรที่มันอยู่ในบ้านผมก็จะโพสต์ขึ้น YouTube นะ แนวใหม่ครับ ติดตามได้นะครับ ที่ลงวิดีโอแล้วเท่านั้นนะครับ นะฮะ Boss Jungle World นะครับ ก็เข้าไปได้ แต่ว่าถ้ายังมีถ้า ถ้ายังไม่มีไอวิดีโออะไรใด ๆ มันก็เข้าไปกด sub ไม่ได้หรอกนะครับ ไอก็แนะนำไว้เฉยๆฮะ อย่าลืมไป sub ผมด้วยล่ะ เออ แล้วก็อีกแนวหนึ่งครับ คุณ เอ็ม ซี Premier Gamer นะฮะ ขอไปดู ไปดูคลิปเขาหน่อย ไม่ได้ดูตั้งนานแล้วนะครับ มีร้อยสาม sub แล้วตอนนี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาโปรโมทสัก สองแนวเนาะ แนวเดียว ก็ เอ็ม ซี พี Gamer เค เค The Joker นะครับ แล้วก็ เอส พี Wizard ที วี นะฮะ เข้าผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะ ช่วยเข้าไปกด sub เขาหน่อยนะครับ แล้วผมฝากไว้แค่นี้นะ เจอกันใหม่ในวันข้างหน้านะครับ ขอบคุณครับบายละ